สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ ช่อง NidPapai ก็จะพาเพื่อนๆไปกราบไหว้ปู่องค์ดำพญางูใหญ่ที่วัดภูยอดรวย บ้านนาเลินอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะสำหรับวันที่เราเดินทางไปนั่นนะคะเนื่องจากว่ามีฝนตกตั้งแต่ เมื่อวานแล้วนะคะ แล้วก็ต่อมาถึงตอนเช้าวันนี้ค่ะ ซึ่งถนนหนทางก็จะมีความลื่นนิดหน่อยนะคะค่ะเราไปถึงวัดภูยอดรวยนี่เป็น นักท่องเที่ยวกลุ่มแรกเลยค่ะ ค่ะ และที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะคะ ก็คือปู่องค์ดำที่เรา จะมากราบไหว้กันนะคะค่ะเราก็จะเข้าไปกราบไหว้ปู่องค์ดำเพื่อขอพรและก็เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับ พญางูใหญ่นาคราชองค์ดำนี่นะคะ ก็จะมีความยาวทั้งสิ้น 40 เมตรค่ะ พญางูใหญ่นาคราชองค์ดำที่เห็นอยู่นี่นะคะ ก็จะมี 5 เศียรค่ะเพื่อนๆ นะคะลำตัวก็จะอยู่ตรง ทางเข้าถ้ำแล้วก็ทางออกถ้ำนะคะ ซึ่งลำตัวก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ
ยังไม่ได้อัดเหรอ
น้องเตยอยู่ไหนคะตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดยอดภูรวยนะคะ แล้วเราอยู่ตรง พญานาคองค์ดำค่ะ
หลวงปู่องค์ดำเมื่อกี้เราไปไหว้มา
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราเดินขึ้นมาบนเขา
เราก็เลยเดินขึ้นมา ด้านบน
อากาศเป็นไงคะ
ตอนนี้วันนี้หนาวมาก
<laughs> ฝนตกด้วยใช่ไหม
หนาวมากๆเพราะว่าฝนตกแต่ว่า คือตกเดือนเมษายนค่ะ
ดีไหม ชอบอ่ะชอบอ่ะ
ใช่
อากาศเย็นสบายก็เดินไม่เหนื่อยเนาะ แต่เสียงหอบหายใจแหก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 
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราเดินไปสำรวจค่ะ
แต่ตอนมาเห็นหลวงพ่อไปบิณฑบาต แบบขับรถอีแต๊กด้วย แต่หลวงพ่อไม่ได้ขับนะคะ
ค่ะ
หลวงพ่อนั่ง
ค่ะเนื่องจากมีฝนตกติดต่อกันนะคะ ก็ทำให้ในเช้าวันนี้นะคะ อากาศมีความเย็นมากๆเลยล่ะค่ะ ทั้งเย็นทั้งลมเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้จะไม่สามารถเดินไปได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ค่อนข้างจะลื่นค่ะ อันนั้นเป็นข้างล่างที่เราเดินมาค่ะ นี่นะคะ ตรงนั้นตรงที่เห็นป้ายตรงจุดนั้นนะคะ ก็จะเป็นปู่องค์ดำค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตรงนั้นก็คือห้ามเดินไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็ขึ้นมาบนยอดภู
ยอดรวย
ยอดรวยภูยอดรวยแล้วนะคะ เป็นจุดชมวิวค่ะ มีสะพานเหล็กให้เดินด้วยนะคะ
มีจุดชมวิวตรงนู้นอีก บรรยากาศดีมากเลย
ถ้าเดินขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วก็จะมีทางลงไปอีกทางหนึ่งนะคะ ในช่วงฝนตกก็จะมี ต้นไม้ข้าวเขียวนะคะ เอ๊ะอันนี้คืออะไรเนี่ย เราก็เอ๊ะมันแปลกเนาะ ไม่รู้หรอกว่ามันคือลูกอะไรค่ะ แต่ก็เป็นไม้ป่านะคะ สวยงาม ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ เดินลงไปตรงโน้นนะคะ เป็นจุดเดินลงค่ะ เดี๋ยวเราก็ จะเดินลงตรงจุดนี้นะคะ ภูยอดรวยค่ะ ทางลงเป็นยังไงหนอ ก็จะ มีบันไดแล้วก็ต้องจับราวด้วย
มีน้องวัวด้วย
ค่ะค่ะ ตรงนี้เป็นถ้ำตายายนะคะ ก็จะอยู่บนภูยอดรวยค่ะ ก็เป็นทางลงไปแล้วนะคะ ทางลงก็จะไต่หินลงแบบนี้ค่ะ เป็นแผ่นหิน ที่ไม่ค่อยไม่ลื่นค่ะ นี้เราก็จะเดินมาด้านหน้าแล้ว ก็ เดินนิดเดียวค่ะ แล้วก็ ในถ้ำก็จะเป็นถ้ำเป็นช่องๆแบบนี้นะคะ